สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปการทำนายดวงชะตา ประจำเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2564 ของคนเกิดวันอังคาร ดวงด้านการงาน คนเกิดวันอังคารเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจนคุณอาจตั้งตัวไม่ทันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนงานการถูกโยกความรับผิดชอบ หรือการจับกลุ่มทีมงานใหม่ที่ต้องพร้อมปรับตัว ปรับความคิดให้คิดเสียว่านี่คือโอกาสดีๆในการเพิ่ม skill การทำงานที่คุณยังไม่รู้ ไปจนถึงการสร้างความสัมพันธ์กับคนทำงานใหม่ๆเพื่อนร่วมงานใหม่ๆถือว่าเป็นเดือนที่เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากขึ้น ขอให้อย่าท้อแต่ก็ระวังอะไรที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว การมีสติสำคัญมากครับ เพราะคุณอาจจะเจอปัญหาที่ต้องคอยแก้ไขเพื่อให้ผ่านอุปสรรคไปสู่ความสำเร็จด้วยเช่นกันครับ คนว่างงานเข้าสู่สถานการณ์ใหม่ๆเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปในทางที่ดีเช่น งานที่เคยสมัครไว้ติดต่อมา หรือมีเกณฑ์ต้องทำงานลงพื้นที่ชีพจรลงเท้าต้องออกไปรับงานข้างนอกได้ครับ สำหรับธุรกิจส่วนตัว กิจการค้าขาย ถือว่าสถานการณ์ในตอนนี้เริ่มพลิกเข้าสู่สัญญาณที่ดีขึ้น ธุรกิจเริ่มกลับมาทรงตัวค้าขายเริ่มกลับมามีลูกค้าเพิ่มขึ้น มาให้พอมีกำลังใจค้าขายต่อไปกิจการที่เงียบเชียบก็ดูว่าจะเริ่มมีสีสันบ้างแล้วครับ แต่ก็ต้องรู้จักปรับตัวเพราะใครที่ปรับตัวได้ไวกว่าโอกาสที่จะอยู่รอดได้มากกว่าครับ ดวงด้านการเงิน ให้ระวังถูกโกงถูกหลอกให้เสียเงิน หรือถูกหลอกให้เป็นสายเปย์ ทั้งๆที่การเงินของคุณก็ไม่ได้ดีอะไร แถมไปในทางที่เงินไม่ได้มีใช้แบบเต็มไม้เต็มมือ และระวังหนี้เก่าๆที่เคยผ่อนผันกลับมาให้เครียดอีกแล้ว เดือนนี้ต้องรัดเข็มขัดให้มากๆอย่าฟุ่มเฟือยนะครับ หมั่นเก็บออมเงินไว้บ้างเพราะคุณอาจหมดโอกาสที่จะมีเงินก้อนโตได้ครับ ดวงด้านความรัก คนโสดความสัมพันธ์แตกหัก จบไม่สวยกลายเป็นความรักที่เป็นจุดลบในใจ คนมีคู่ระวังเกิดปากเสียงเกิดการทะเลาะชนิดที่อาจถึงขั้นบ้านแตกอย่าหัวร้อนกันนักนึกถึงวันดีๆที่ผ่านมาบ้าง และระวังข้าวของในบ้านเสียหายหรือของรักของหวงพังจนกลายเป็นโยนความผิดกันไปมานะครับ สิ่งที่ต้องระวัง อย่าคิดว่าทุกอย่างจะราบรื่นทุกอย่างจะไม่มีปัญหา อย่าปล่อยผ่านสิ่งที่เป็นปัญหาเพียงแค่คิดว่าให้มันจบจบไป เพราะมันอาจจะสะสมและกลายเป็นระเบิดในทีเดียวได้ครับ คำแนะนำทุกปัญหาที่คุณเจอมีทางออก แม้จะริบหรี่แต่เชื่อเถอะสติปัญญาที่สงบมีสมาธิจะช่วยให้คุณเห็นแสงสว่างของการแก้ปัญหาได้นั่นเองครับ ติดตามคลิปการทำนายดวงชะตาใหม่ๆได้ ทางช่อง Star hora payakorn แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ